เหล่าบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความหวังว่ารุด ฟาน นิสเตลรอยจะยังคงได้ทำหน้าที่ในทีมต่อไป หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแต่งตั้ง รูเบน อโมริมเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งจะเริ่มงานในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ นักเตะหลายคนในทีมแสดงความหวังว่า อาโมริมจะคงเก็บรุด ฟาน นิสเตลรอยไว้ในทีมงานผู้ฝึกสอนต่อไป ฟาน นิสเตลรอย ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่คุมทีมชั่วคราว ได้พาทีมไร้พ่ายในช่วงเวลาที่ผ่านมา และได้รับการยอมรับจากผู้เล่นในทีม ถึงความสามารถในการสื่อสารและการเชื่อมโยงระหว่างนักเตะ ทำให้หลายคนหวังว่าเขาจะยังคงมีบทบาทในทีมภายใต้การนำของอาโมริม อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับการหารือระหว่าง รูเบน อโมริม และฟาน นิสเตลรอย เมื่อผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ